ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะวันนี้ผมมาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาซีเจนทราที่อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ฮะวันนี้เป็นวันที่ ซีเจนทราเปิดตัวข้าวโพดพันธุ์ใหม่นะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะฮะ ชื่อว่า NK 9654 นะ แล้วก็ด้านโน้นนะฮะที่เห็นอยู่ฝั่งโน้นนะก็คือ เป็นแปลงวิจัยนะเป็นแปลงวิจัยที่ปลูกนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกษตรกรมากันยังคึกคักนะนี่ดูนะนี่ นะเสียงดังสนั่นเลยนะเราไปดูกันว่าข้อดีข้อเสียของข้าวโพดนี้เป็นอย่างไรครับ นี่ครับด้านหน้าของงานฮะนี่นะ นี่ก็เกษตรกรทยอยกันมานะ นี่นะ เกษตรกรก็ทยอยกันมา นี่ก็มีการจัดนิทรรศการถึงสรรพคุณของข้าวโพดพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้นะเนี่ยนะ นี่นะก็โชว์กัน นี่นะ นี่มีเจ้าหน้าที่ให้บริการนี่รอบๆนะที่สวยมากนะอยู่ในอ้อมอกของคุณเขานะนี่นะ นี่นะเราไปดูผลผลิตเขาเป็นยังไงนะนี่นะ นี่นะ NK 6954เนี่ยนะ เขาบอกว่าฝักที่ออกมานี่มันเต็มนะ นี่นะก็เป็น ข้าวโพดที่ ให้ผลผลิตค่อนข้าง จะสูงนะฮะ ไร่หนึ่งนี่จะได้ก็ประมาณ 1,700 ถึง 2,100 กิโลนะฮะกิโลกรัมนะนี่นะ ก็ ถือว่าให้ผลผลิตสูง นะฮะ เนี่ยดูนะเรียงสวยเลยนะ คือ คุณสมบัติพิเศษเขาบอกว่าใช้เวลาเก็บเกี่ยวไม่นานนะ105 วันถึง120 วันนะฮะแล้วก็มีการระยะที่ออกใหม่ก็53 ถึง 55 วันฮะ เฉลี่ยแล้วจะเก็บผลผลิตได้อย่างที่ผมบอกมาสักครู่นะ 1,700 กิโลกรัมถึง 2,100 กิโลกรัมนะคือลักษณะฝักของเขาจะใหญ่นะ นี่นะดูดิ ฝักเขาจะใหญ่ แล้วเราไปดูต้นฮะเนี่ยต้นอยู่ตรงนู้นฮะ นี่นะ ต้นที่ปลูกอันนี้เป็นต้นที่เขาแกะฝักออกมาแล้วนะฮะนี่ เนี่ยต้นก็สูงฮะ นี่นะ นี่ เป็นตลอดแนวนะ เขาบอกว่าข้าวโพดนี้ที่ออกมานี่ก็เพื่อที่จะปลูกในฤดูแล้งหลังนานะฮะ นี่นะก็เป็นข้าวโพดหลังนา มีที่สำคัญก็คือมีความต้านทานต่อสาร นิโคซัสฟูรอนนะฮะ เมื่อใช้ตามคำแนะนำนะฮะแล้วก็ ต้านทานต่อโรค น้ำค้างและโรคใบไหม้นะฮะ ลดความเสี่ยงด้านโรคพืชต่างๆนะเนี่ย ก็บอกว่าไร่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ที่เราปลูกเนี่ยนะไร่หนึ่งนี่ก็สามารถจะปลูกได้ถึง 11,400 ต้นเสียทีเดียวนะฮะเนี่ยนะ คือเมล็ดพันธุ์ที่เขาเปิดตัววันนี้มีเลือก2ขนาดฮะก็คือขนาด 3 และ 3.5 หุ่นนะเพื่อให้สอดคล้องกับ ความต้องการและรูปแบบการปลูกของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่นะฮะนี่นะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะนี่ก็ให้ดูนี่แปลงนะต้นสูงนะนี่ผมยืนอยู่นี่สูงนะ นี่นะ เอาละคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวก็รายละเอียดต่างๆนี่เดี๋ยวก็จะมีผู้บริหารเขาจะมา ให้ข้อมูลอีกทีนะอันนี้เป็นคร่าวๆว่าตอนนี้ผมกำลังสำรวจแปลงดูนะว่าเป็นยังไงเนี่ยนะ เป็นข้าวโพด พันธุ์ใหม่ที่ซิเจนทาเปิดตัวในวันนี้นะที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ